สวัสดีค่ะ พบกับรายการเกาะติด BC ของกลุ่มคนทำดีเพื่อสังคมนะคะ และวันนี้พวกเขาเหล่านั้นค่ะ ได้มาร่วมรับพลังสร้างสรรค์สิ่งดีเพื่อสังคม เขาจะมีวิธียังไงในการที่จะดำเนินชีวิตดุจเกลือและแสงสว่าง เราไปชมบรรยากาศและเกาะติดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการ
You make me want to be like you. Your holiness.
เทศนา
ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าขอให้ปัญหามันยังอยู่ แต่ขอให้ข้าพเจ้ามีกำลัง มีพระคุณที่สามารถจะผจญและมีชัยชนะเหนือปัญหาเหล่านั้นได้ มีเด็กนักเรียนคนไหนไหมที่อธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าอย่าให้มีการสอบ จะบ้าเหรอ ถ้าเรารู้จักเรียนหนังสือแสดงว่าต้องมีบททดสอบ ไม่ใช่ว่าข้าแต่พระเจ้าพอมันผ่านเลื่อนชั้นเลื่อนชั้นทุกปีไม่มีการสอบภูมิใจเหรอ ภูมิใจเหรอที่เราเลื่อนชั้นและไม่มีการสอบชีวิตคริสเตียนเหมือนกัน เราไม่ภูมิใจเลยถ้าเราไม่มีสิ่งที่เราต้องเผชิญและต้องผจญ ไม่มีที่ใดที่พระเจ้าทรงนำท่าน ไปที่ไหนแล้วพระเจ้าทรงไม่ให้พระคุณกับท่าน ไม่มีที่ใดที่พระเจ้าทรงนำท่านทำอะไรแล้วพระเจ้าจะไม่ให้พระคุณ การทรงนำของพระเจ้ากับพระคุณจะไปด้วยกัน เอเมนไหม เวลาพระเจ้าทรงนำเราไปที่ไหนพระเจ้าจะส่งพระคุณไปด้วย ดังนั้นพระคุณกับการทรงนำจะไปด้วยกัน เมื่อพระเจ้าเปิดโอกาสให้ท่านทำอะไรพระเจ้าจะให้พระคุณพระเจ้าจะให้กำลังให้เราสามารถทำได้ฮาเลลูยา ความรู้สึกมีชัยชนะในความจริง บางทีเราเจอสถานการณ์ที่เราต้องร้องไห้ สถานการณ์ที่เราผิดหวังเสียใจ แต่เราต้องรักษาความชื่นชมยินดีและความหวังใจในพระเจ้าไว้ในชีวิตของเรา คนที่เดินติดตามพระเจ้าพระเจ้าจะประทานทางออก ในเวลาสมควร เอเมนไหม ขอปัญญาจากพระเจ้า พระเจ้าจะมีทางออกเวลามาเจอทางตันอย่ายกธงขาวยอมแพ้ คุยกับพระเจ้า พระเจ้าจะให้ทางออก
ดังนั้นการสัมพันธ์กับพระเจ้าคือการใกล้ชิดกับคนที่เป็น ต้นแบบของความเป็นเกลือและแสงสว่าง พระเจ้าเป็นต้นแบบของความเป็นเกลือและแสงสว่าง ดังนั้นวิธีที่จะเป็นเกลือและแสงสว่างที่ดีก็คือ พาตัวเราเองเข้าไปอยู่ในต้นแหล่งแห่งความสว่างนั้น เอเมนไหมคะ โลกนี้เนี่ยคนจะต้องตกนรก คนต้องอยู่ในสภาพเน่าเฟะและเสียหาย ไม่มีชีวิตใหม่ไม่มีโอกาสใหม่ แต่พระเจ้ามาเป็นเกลือที่รักษาชีวิตเรา และพระเจ้ามาแสงแสงสว่างที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะไปทางไหน เอเมนไหมคะ
พิธีเปิด
Image, the work of your hand. Make me salt, make me light. Let your holy fire ignite. Reveal your glory in my life. Hey, hey, hey.
เวิร์กช็อป
Not ashamed to lift up your holy name. Make me salt, make me light.
Got Talent
Make me salt, make me light. Let your holy fire ignite. Reveal your glory in my life. 'Cause I am not ashamed to lift up your holy.
บรรยากาศที่น่าประทับใจ
Make me salt, make me light.
มีคนมากมายค่ะที่มีความตั้งใจดีในการที่จะทำสิ่งดีเพื่อสังคม แต่น่าเสียดายเมื่อวันเวลาผ่านไปอุปสรรคปัญหามากมายที่เข้ามาทำให้เขาล้มเลิกสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าไม่ใช่กับคนกลุ่มนี้ค่ะ ที่เขามีพลังและมีแบบอย่างที่ดีเลิศขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในการดำเนินชีวิตอย่างดีเลิศแล้ว และวันนี้จะมีเสียงจากผู้เลี้ยงและผู้นำของเขาที่จะมาบอกว่าในการดำเนินชีวิตดุจเกลือและแสงสว่างท่ามกลางโลกนี้นั้น ต้องทำอย่างไรบ้าง เราจบด้วยวิดีทัศน์สิ่งนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องที่รักครับเราได้ฟังมาแล้วในบทเรียนตลอดสองวันนี้การเป็นเกลือก็คือการรักษาการเป็นความสว่างก็คือการนำทางนำทิศ ไปในความมืดเพื่อให้คนที่อยู่ในความมืดเห็นทิศทางเห็นความสว่าง คนของพระเจ้าในพระคัมภีร์นั้นเช่นแดเนียลเป็นความสว่างพระเจ้ายกเขาขึ้นฉะนั้นบอกว่าชีวิตเราจะมีผลมีพลังทั้งในระดับส่วนตัวในระดับชาติถ้ามีใครเป็นพรในระดับชาติได้เราต้องอธิษฐานเผื่อและสนับสนุนเขาเมื่ออย่างแดเนียลโยเซฟและเราทั้งหลายเองจะมีใจที่จะเป็นเกลือเป็นความสว่างมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างและในที่ที่เราอยู่ตกลงไหมครับขอให้ชีวิตเราทั้งหลายเป็น เป็นพลังมีผลแบบนั้นให้หนึ่งชีวิตมีซึ่งมีอยู่ชีวิตเดียวต้องมีผลแก่คนมากมายขอหนุนใจพี่น้องกลับไปแสดงชีวิตที่มีพลังของพระเจ้าแก่คนรอบข้างและเป็นเหตุให้คนได้รู้จักพระเจ้าสรรเสริญพระบิดาในสวรรค์เมื่อเขาเห็นความดีเห็นชีวิตของเราที่มีพลัง ในทุกทางขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะครับอย่าลืมไปค่ายความรักโอภาพพบกับผมแน่นอนเอเมน